วินัยสงฆ์ข้อที่ 55 จากพระปาติโมกข์227 ข้อ หรือปาจิตตีย์ข้อที่ 10 จาก 92 ข้อ ปาจิตตีย์ข้อที่ 10 เรื่อง ห้ามบอกอาบัติของภิกษุณีแก่คฤหัสถ์ บาลีอักษรไทย โย ปน ภิกขุ ภิกขุนิยา อาปตฺติง คหปติง อโรจยะ ปาจิตติยัง คำแปล ภิกษุใดบอกอาบัติของภิกษุณีแก่คฤหัสถ์ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ต้นบัญญัติ เหตุเกิด มีภิกษุบางรูปนำเรื่องอาบัติของภิกษุณีไปเล่าให้คฤหัสถ์ฟัง ทำให้เกิดการนินทา วิพากษ์วิจารณ์ และทำให้ศรัทธาของชาวบ้านต่อพระศาสนาเสื่อมลง พระผู้มีพระภาคทรงเห็นว่า การนำเรื่องวินัยภายในของบรรพชิต ไปเผยแพร่แก่คฤหัสถ์เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่พระศาสนา จึงทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้น อธิบายใจความ วินัยข้อนี้มีหลักเดียวกับปาจิตตีย์ข้อที่ 9 เรื่องอาบัติของบรรพชิต ทั้งภิกษุและภิกษุณี เป็นกิจภายในของสงฆ์ การนำไปบอกคฤหัสถ์ทำให้เกิดการนินทา ทำให้ศรัทธาเสื่อม เปิดช่องให้เข้าใจพระศาสนาผิด จึงต้องเก็บรักษาไว้ในวงสงฆ์เท่านั้น เมื่อกระทำผิด ต้องสารภาพอาบัติต่อภิกษุรูปอื่น จึงพ้นอาบัติ